สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง SGOT LAND กันอีกเช่นเคยครับและในขณะนี้ครับทุกคนผมก็อยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นกันอีกเช่นเคยครับทุกคนต้องบอกเลยว่าเซ็นทรัลขอนแก่นผมมา สองรอบแล้วนะครับเนาะคลิปแรกก็คือบริอัดทุกคนในเบิ่งแต่ว่าคลิปสองคือผมมาคนเดียวและในครั้งนี้ผมมาตอนช่วงห้างกำลังปิดครับและต้องบอกเลยว่าความเป็นที่บ่มีคนแล้วก็มีความวังเวงนะครับเนาะมีอยู่100%เลยครับแต่มื้อนี้ท้ายทุกคนได้เบิ่งกันครับว่าห้างใหญ่นี่จังหวะที่บ่มีคนมันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวพาทุกคนออกไปข้างนอกกันดีกว่า ไปเบิ่งความเป็น Liminal Space จังหวะที่เราเดินออกมานี่ก็บ่ค่อยสิมีคนปานใดเพราะว่าตอนนี้ห้างเป็นเวลาประมาณ 21 นาฬิกาแล้วเนาะครับเนาะ ก็คือห้างช่วงเนี้ย ใกล้สิปิดแล้วอะ ทางใดวะ นี่ทุกคนมาเบิ่งทางนี้ คือบ่มีคนเลยอะ เอาจริงๆหาทางออกบ่พ้อ รู้สึกว่าห้องมันจะเชื่อมต่อกันได้นะ แต่สิพาทุกคนไปเบิ่งฝั่งนี้ค่ะมันเชื่อมกับห้อง8ที่เราเคยเบิ่งไง ก็คือ ห้างใน เสริมเซ็นทรัลขอนแก่นนะครับเนาะค่อนข้างที่จะเป็นห้างใหญ่ ทางออกก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดหนึ่งอะ เดี๋ยวเราสิไปที่โรง8เรา หลง ก็คือเราหลงไงว่าโรง8มันอยู่ทางใด ทางนี้มันค่อนข้างที่สิมืดมากๆเลยทุกคน น่ากลัว ตอนนี้ก็เวลามา2 ทุ่มแล้วครับ ตายแล้ว โอ้ สุดๆอะทางนี้ ต้องฟ้าวไปห้อง8ทันที นี่เห็นทางออก กว่ากูจะออกมาได้นะเนี่ยงงไปหมดเลย ในที่สุดเราก็ออกมาทางนี้ได้ครับทุกคน ห้องน้ำมันสิมีอยู่3หม้องอะ ฝั่งพุ่นฝั่งพี่แล้วก็ฝั่งด้านหลัง โอเคเดี๋ยวมาหาทางออกกันดีกว่า Liminal Space ทางนี้ครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ออกมาจากห้างแล้วนะครับตอนนี้ ก็กำลังสิหาทางออกครับเพราะว่าหาทางออกโคตรยากเลยเพราะห้างใหญ่ นี่ โคตรน่ากลัว ใครคุณดู ไม่เป็นไรครับเนี่ย ตอนนี้เขากำลังออกจากห้างครับต้องบอกได้ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ว่ามีคนนะครับมาก่อนค่อนข้าง มืดๆเล็กน้อยนะครับเนาะ จากว่าบรรยากาศเป็นแบบ Backrooms แล้วก็ลิ้นหยอดสเตทของตัวเลย ถ้าออกนั่นแล้ว ถึงว่าเรา รอที่เขาทายยังไม่มีไทยอย่างพวกผมอยู่ แม้ขนาดบันไดก็บ่สามารถเลื่อนได้ ตอนนี้กำลังหาทางออกนะฮะทุกคนเพราะว่าห้างใหญ่มาก ทางปิดหมดแล้วครับทุกคน โอ้ปวดหัวมาก บันไดก็ใส่งานบ่ได้ครับทุกคนเบิ่ง น่ากลัวมาก เร็ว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  ทุกคนดูบรรยากาศ โคตรเคว้งคว้างอะ น่ากลัวมากเลยเร็ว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  พี่ครับทางออกทางไหนครับ
โทษค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
รถจอดชั้นไหนคะ
จอดตรงฝั่งทางทิศตะวันทางทิศเหนือใช่ครับ เออ ค่อนข้างจะมืดมาก ไหน ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ครับพี่ พี่ อยู่ทางออกแล้ว เร็วเร็วเร็ว งงไปหมดแล้ว มันยังได้ยานนี่แต่นี่ เร็ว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 เบียร์ยานจนสั้นได้เลยสู ตอนนี้กำลังหาทางออกนะฮะทุกคนหาไม่เจอทางออกไม่เจอเลยนะฮะ งงไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ <laughs> เอาแม่เบียร์มันมาถนอดสันล่างสุดด้วยนี่ มัน เดินลงไปข้างล่างอีก
ที่เราลงได้อีก
แมน
เพื่อนบอก
แมนบอก
บัวดิ
พ่อหนาแม่นวะ ทางไหนอ่ะ โอ้ยดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ทางไหน บ่แม่นทางออกเฮาอยู่นั่นบ่ได้อยู่ ทางไหนอ่ะ แม่นบ่
ที่
แต่ว่ารถเฮาจอดฝั่งพุ่นเด้
เออเออ เดี๋ยวเขาออก
หาทางออกนี่นะครับทุกคนเจอทางออกแล้วนะฮะ เอาละตอนนี้เรามาสู่โซนของโรงจอดรถนะฮะทุกคน โรงจอดรถบอกได้ว่าโคตรใหญ่อ่ะ สูงพร้อมทุกคน เสานี่โอ้ต้องบอกเลยว่าแบบ จัดหนักจัดเต็มอ่ะ เอาง่ายๆเหมือนห้องอยู่ในเลเวลอย่างบางอย่างเลยอ่ะ เออ คุณได้เบียร์รถเฮาจอดฟังปุ่นเลยดิ เป็นยังไงอาการติดอยู่ในห้าง หาทางออกบ่ เมกบอกเลยว่าคันมันตีสองอ่ะมึงคิดเบิ่งมันสิเป็นจังได๋
ทางออกทางออกดี
ให้ดีให้ดีดี
ทางออกเท่ากับทางตัน
บ่แม่นทางนี้บ่ที่เข้าไปอ่ะแม่นบ่
ตอนนี้เรากำลังหาทางออก
ทางการหาทางออกไม่เจอ ย่างไปใส่ก็มีแต่Backrooms เต็มตัว
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เห็นบ่โอ้เลย
แต่ว่าเขาสิข้ามไปได้ยังไง เดี๋ยวเถอะอ๋อเขาลงออกไปนี่แล้วเขาก็ขึ้นไปฟังอยู่บ่
เมียน ปีนกำแพงบ่
ป้า เขาปีนมาจากไหน เป็นไรบ่ เป็นไรบ่
ปี นไม่ได้ เอามันลงทางขึ้นเนาะ กูได้ย่างออกไป
บอกเลยว่าใครขี่รถมานี่สับสนสับสน
เลี้ยว
แล้วคือตรงนี้
เมียนเลี้ยวไป แล้ว
นี่
เดี๋ยวแล้วก็
เจอทางออกแล้วครับทุกคน คนออกได้ ออกได้เรียเนี่ย บอกได้ว่าหางโคตรใหญ่อ่ะ ปะ แต่ว่าประเด็นคือ เป็นล็อกหนีบออะไรครับมันล็อกหนีบอครับเขา บอ เออแม่นแม่นแม่นเพราะมันมีแต่จุดอยู่ไง ล็อกดิดูเนาะ
ขณะนี้มีคนปีนรั้วนะครับ ขณะนี้มีคนปีนรั้ว ทางเข้ามีเขาไม่เข้านะครับ
ก็เป็นจังไดกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการออกจากห้างเซ็นทรัลขอนแก่นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เรามีทั้งห้าชั้น ต้องบอกเลยว่าไผที่มาคนเดียวนี่ โอ้โห โคตรหาทางออกโคตรยาก ทุกหม่องนี่คือ Backrooms หมดเลยครับ Liminal Space นะครับ ใครที่รู้จักพวกเนี่ยก็คงจะรู้กันดีว่ามันเป็นอย่างที่วังเวงมาก บ่แนะนำให้มาคนเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นอย่างที่แบบ เมื่อย เอาจริงๆ เมื่อย บ่ได้ที่ตีอีหลี เมื่อยอีหลี เพราะว่ามันห้างมันใหญ่เกินไง แต่ขนาดห้างสารคามก็ยังหาทางออกโคตรยาก แล้วห้างใหญ่นี่สิไปเหลือหยัง แล้วก็ยังมีห้างที่ใหญ่ที่สุดนอกเหนือจากห้างขอนแก่นนะครับ แล้วก็สามารถไปลองไปเบิ่งกันได้ ไผที่มักแนว Backrooms ดีคอนะครับ อันวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เราต้องกลับบ้านแล้วนะทุกคน ใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดซับสไครบ์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการเตือนในขณะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย